พร้อมกับทีมงานเศรษ
หน้าเดียวอ่ะ
โอเค ฉันเปลี่ยนกล้องนิดหน่อยเพราะกล้องไม่ดีนิดหน่อย นิดนึงนะ แล้วก็เขาเล่นสปาร์กี้ นี่ครั้งที่หนึ่งนะ จริงๆไม่ได้เล่นหลายวันแล้วความจริง เอาตัวแรกเลย
ร่วมมือกับขบวนการทุจริต
อืม
500 ล้านบาทนะฮะ บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานเป็นลูกจ้างฝ่ายทะเบียนที่อำเภอนี้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมายาวนานกว่า
เฮ้ยที่ไหนบอกไม่มีใช่ไหม
คักเกอร์กับลาโลเป็นแฟนกัน
มีรายหนึ่งกับสาวใช้เป็นบุตรบุญธรรมยกมรดกให้500 ล้านบาท
อันนี้ลูก
แต่ว่าฝั่งครอบครัวเศรษฐีรายเนี้ย
นี่คือลูก
เอกใจเลยไปดูเอกสาร
ที่มีรายได้
บุญธรรมโดยตรงนะฮะ
น้อย
เคสนี้จังเลย ก็เลยไปพบว่าเอกสารมีการปลอมลายเซ็นเธอเป็นพยานนะเธอไม่เคยเซ็น
มีลายหน้าหลัง แต่ตัว
เอาแค่นี้
มันก็แค่ XL
ผู้รักคือสีส้มกับสีชมพู รักคือกาโลกับอันนี้ผู้รักคือกับโอแบค
มีแต่ XL
ผู้รักคือสอง
ที่สภ.เมืองสมุทรสาครว่าลายเซ็นของเธอเป็นของปลอม
ชอบเว้ยชอบใส่เว้ย
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็นำภาพเปรียบเทียบลายเซ็นของเธอเอง
ใส่เนี่ยถ้าไม่เดือดได้รู้ไปเลย ไม่เดือด
กับลายเซ็นที่ถูกปลอมมาให้ทีมงานได้ดูด้วย
เออมาลองเนี่ย เอ้ามันจะเอามาโชว์ทำไมเรา
คดีความเศรษฐีนีที่ถูกสาวใช้ปลอมเอกสาร
กี่บาท
ขายแพงตัว
เป็นลูกบุญธรรม
กี่บาท
ซึ่งเป็นเรื่องราวคู่ขนาน
400-500 มันขายตั้งตัว 400-500 อ้วนเลย
ไปกับกรณีของคุณธัญรสเนี่ย
มันขายตัวละ 100หรอก
เดี๋ยวเราย้อนให้ฟังกันหน่อย ดูตามไปเรื่อยๆครับปี
ตัวละร้อย
2561 สาวใช้พาลูกของตัว
ฮุบมรดก
ตัว
เอง
500 สาวใช้
ละร้อยมีแต่
ไปจดทะเบียน
หวัง
อนิเมะอย่างเดียว
เป็นลูกบุญธรรมของเศรษฐีนี ปี 62 สาวใช้ไปจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมของเศรษฐีนี
อนิเมะร้อยได้ พวกนี้ไม่มีหรอกตัวละร้อย
ได้รับการอนุมัติ ปี 63พม.สมุทรสาครไม่อนุมัติให้ลูกสาวใช้ได้เป็นบุตรบุญธรรม
ตัวนี้สวย
เพราะว่าตัวเศรษฐีนีนั้นมีอาการหลงลืมหรืออาจจะร่วงหายใจภายใต้สติสัมปชัญญะ ปี 64เศรษฐีนีเสียชีวิตฮะและปี 65สาวใช้ของสาวเป็นผู้ปกครองมรดกแต่ว่าครอบครัวเศรษฐีนีร้องขอว่าตรวจสอบเอกสารการรับเป็นบุตรบุญธรรมหน่อยไหมจนเป็นที่มาที่ทำให้ธัญรสทราบข่าวรู้สึกเอะใจก็เลยกลับไปค้น
ไหนอะ
แม่เท่ไหม
เอกสารจนเจอว่าตัวเองถูกปลอมลายเซ็นคือตัวเองกำลังจะเข้าไปมีส่วนพัวพันกับการทุจริตครั้งนี้แล้วล่ะฮะ ลืม
ตัวนี้แหละ
คุณธัญรสเธอบอกด้วยว่าต่อมามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนกับผู้ที่เกี่ยวข้อง3คนเนี่ยมาร้องขอให้เธอถอนแจ้ง
บางตัวก็ขายเม็ดไอเนี่ย
นอนน่ารักจัง
ความแต่เธอไม่ยอมสุดท้ายต้นปี 67 ที่ผ่านมาศาล
และก็เลือกตัวไม่ดู
มีคำพิพากษาให้เพิกถอน
ไซส์
ครับอ้าวไม่มองเลย
รับบุตรบุญธรรมดังกล่าว สาวใช้คนนี้ไม่มีสิทธิ์รับมรดก
ตกใจ
500 ล้านบาท
ถ้าคนอื่นมีไซส์ใส่ได้แบบ
คิดว่าโอเค จากเรื่องเนี่ยเรื่องจบยุติธรรมมาแล้ว
ใส่
ช่วงปลายปีนี้ครับเธอกลับถูกประเมินว่าขาดจริยธรรม
ตัวมันยังกระตึก ขนาดบ็อกเซอร์ไอ้หน่อยใส่ถึงเขายังใส่แค่ละไข่
ในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน จนถูกให้ออกจากราชการ
ไป
เชื่อว่าสาเหตุนี้ไอ้ที่ปลอมแปลงเป็นลูกเศรษฐีนีบุตรบุญธรรมอะไรเนี่ย
ร้อนไปเท่าไหร่
มันมีคนในเนี่ยแหละ ถูกขัดผลประโยชน์จนถูกให้ออกจากราชการเชื่อว่าสาเหตุมาจาก
แล้ว
ไอ้เราร้อนละอย่าให้มันออก
เรื่องลึกลับทำให้มีคนเสียประโยชน์เพราะว่าคนที่ปลอมลายเซ็นเธอ
ลาย
ก็ไปยอมรับในชั้นศาลแต่ว่ากลับ
บาง
สีแดงอ่ะเอามา
ยังไม่มีการตามจับ
โคตรสวยอ่ะ
โชว์เหรอว่าสีแดง
นะฮะ ส่วนคนประเมินเป็นหัวหน้าของเธออ้างว่าเธอพูดเงินที่ร้องเรียน
มันไม่ได้ เพราะมันไม่ร้อยเดียวแหละจานไม่พอร้อยเดียวมันซื้อ
แต่จริงๆแล้วทำงานมา 10 ปีไม่เคยถูกร้องเรียนอะไรเลย
แบรนด์นี้แบรนด์แบรนด์แบรนด์นี้แบรนด์นี้สอง
กี่บาทอ่ะ
แต่
พอดูผลการประเมินแล้วคิดว่า
200
โดนจากหน้าระเบียบ
ไม่ได้
สามีขาดรายได้ไม่มีเงินเหลือ
เขาขายคนละ400 500เองนะร้อยเดียว
อาศัยสามี ช่วยเงินในการดำรงชีวิต
แต่เรา
ขณะเดียวกันยังมีการส่งข้อความเสนอเงินมาให้เพื่อทำให้เธอกลับคำให้การอีกทั้งยังมีการข่มขู่ด้วยครับ
มี ขาย 350พอ 350 ใช่ไหม ไม่ได้600
เดือด
300แล้วขายไม่ได้
รู้สึกงงเหมือนกันครับ
เดือด
ว่าทำไมถึงไม่ร้องเรียน เราคิดว่าเราทำถูกที่สุดแล้ว แต่พวกเขา
สวยหลายหลังเนี่ยไม้กางเขนของยุโรป
มาทำความเห็นกันถึงไม่โดนออกจากงาน หลังออกจากงานก็มี
แดง
ข่มขู่ค่ะมีการส่งข้อความมา มีการเสนอเงินคือให้เรากลับคำให้การช่วยทางฝั่งนั้นน่ะ หัวหน้างานเขาเรียกว่าอยากมีที่ปลอมลายมือชื่อจะขอคุยด้วย
นี่
เอารถมาเล่ไป
แต่ว่าเราก็ คุยแล้วก็ขอคุยทั้งเราแล้วก็แฟนทั้งคู่เลย คือเขาอยากให้ช่วย ว่ากลับคำให้การว่า จากที่ ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินยอม คือยินยอมให้เขาเซ็น
ขณะที่สามีผู้ร้องเรียนนี่นะครับบอกว่าภรรยาเคยถูกสาวที่ชวดเงินมรดก500
ใส่ไอรอนดีกว่า
ล้านเนี่ยดักหน้าห้องน้ำในอำเภอ เพื่อข่มขู่ด้วยนะฮะก่อนที่ภรรยาจะถูกให้ออกจากงานแล้วนอกจากนี้ยังมีข้าราชการในอำเภอรายหนึ่งเนี่ยพยายามขอให้ภรรยากลับคำให้การแต่เธอไม่ยอมเรื่องนี้ผู้ว่าสมุทรสาครคนเก่าสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ยังไม่คืบหน้า
ยับไง เสื้อติดมาแล้ว เปิดสี
ภรรยาเองถูกกลั่นแกล้งตลอดเวลาคนที่เป็นคู่กรณีเข้าเวรทำงานแค่2 วันตัวภรรยาเข้างาน7 วันไม่เข้าใจว่าทำไมหัวหน้าคนที่มีข้อพิพาทกันมาจัดเวรคู่กันก่อนที่เจ้าตัวจะร่ำไห้บอกว่าไม่ไหวแล้วต้องลุกขึ้นสู้ไม่ไหวแล้วลองฟังฮะ
อืม
เขาไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าหัวหน้างานที่เขาเคารพและรักมากที่สุดอะครับ
ก็จับ
ประเมินเขาออกจากงานร้องไห้ทุกวันนะครับคนไม่เข้าใจหรอก ตัวผมเอง ก็ทนเห็นไม่ได้นะครับ ตัวผมเองทนเห็นเขาไม่ได้นะครับผมรอต่อไปไม่ได้นะครับผมก็ต้อง
สวยนะตัวนี้
ออกมานะครับต่อสู้ตรงนี้นะครับแม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ต้องออกมา
แหม
ด้านคุณโกศลวัฒน์นะครับบอกว่าจะขอดูเอกสารทั้งหมดอย่างละเอียดเพื่อให้ความรู้แล้วก็แนวทางในการต่อสู้คดี
ร้านนี้มีของแท้
จะอยู่เคียงข้างผู้เสียหายจนจบเรื่อง ทั้งนี้มีคำพิพากษาศาลที่ตัดสินออกมาแล้วส่วนหนึ่งนะฮะจะต้องดูว่าสัญญาจ้างงานว่าจ้างผู้เสียหายเนี่ยผิดอะไรบ้าง แล้วก็จะต่อสู้อย่างไรให้กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ส่วนที่ศาลตัดสินเรื่องลายมือชื่อเนี่ยผู้ร้องเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว งานราชการไม่มีใครเซ็นชื่อแทนใคร
ฮะ อะไรเหรอ
แบตขึ้นไหม
ได้ อย่าเซ็นชื่อแทนใครเด็ดขาด
ขึ้น
ก่อนใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
นั่นคือธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย
8
ส่วนคนที่เซ็นชื่อแทนเข้าข่ายมีความผิด
แล้ว
ผู้เสียหายสามารถที่จะดำเนินการได้
อะไร
ของเยอะๆใส่ไม่คืนนะ
ขณะที่นายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครคนปัจจุบันพูดถึง
ตัวใหญ่
อืม
ประเด็นนี้ฮะสอบถามข้อเท็จจริงเบื้องต้นไปทางนายอำเภอเมืองสมุทรสาคร เป็นลูกจ้างของอำเภอเมืองสมุทรสาคร แล้วก็ต้องได้รับการประเมินผลงานในปี 67 จากทางคณะกรรมการของอำเภอ ผลการประเมินเนี่ยพบว่าพนักงานหรือลูกจ้างคนดังกล่าวไม่ผ่านการประเมินทำให้ไม่ได้รับการต่อสัญญา
จะไปไหนอยู่
กรณีผู้ร้องเห็นว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
บอกเรียนนะ ฮะ อะไรนะ
จึงสั่งให้ที่ทำการปกครองจังหวัด ซึ่งถือเป็นผู้บังคับบัญชา ไปดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงฝั่งผู้ว่าฮะ
จะน้องห้องไปตรงไหน
ได้มอบหมายให้ที่ทำการปกครองจังหวัดในฐานะผู้บังคับบัญชาในระดับจังหวัดที่ควบคุมการสอดส่องอำเภออยู่
ที่เคหะตรงไหน
นะครับ ไปดำเนินการตั้งกรรมการตรวจสอบดูปัจจัยหรือว่ามีการใช้
ไปบ้านใครอยู่ ไปบ้านใคร ร้านห้องเคหะ
ดุลพินิจพิจารณาแบบไหนอย่างไรนะครับ ที่จะพิจารณาการต่อหรือไม่ต่อให้กับผู้จ้างนะครับ มีเหตุผลความจำเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบโดยคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นในระดับจังหวัด
ขนาด 3X
ตามดูกันต่อไป ครับอยากจะให้
X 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 ยังใส่ไม่ได้
คุณผู้หญิง
หนูอะแม่ใส่ได้
ได้กลับไปทำงาน และได้กลับไปทำงาน
อะไร
ที่อื่นก็จะดี
อ๋อ
ไปทำงานที่อื่นก็จะดี และต้องอย่าลืมนะฮะเราให้ความสนใจกับผู้หญิงคนนี้จะต้องได้กลับไปทำงาน แต่เราอย่าลืมว่า ไอ้ขบวนการที่โกงบุตรบุญธรรมอยากจะฮุบเงิน คนที่เขาเริ่มสมองเสื่อมแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เลวกว่า ต้องโดนลงโทษให้สาสม อย่าลืมคดีนี้ด้วย ผมใจคุณผู้หญิงนะฮะ แต่ผมจะไม่ลืมคดีที่มันใหญ่กว่านี้ นั่นคือเรื่องแล้วไง ทำก็ต้องยอมความเอาละฮะ อะไรเรื่องกู้เงินก็ไม่รู้อะ เราไปการเมืองดีกว่า เราไปการเมืองดีกว่าอดีตนายกทักษิณครับอ้อนคนอุบลครับให้เลือกคุณการกันสีนันกลับมานั่งนายกอบจพร้อมกับคืนสสให้เพื่อไทย แล้วแสดงความเจริญต่อไปให้นายนายกเลยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางไปมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ ก็ขึ้นปราศัยในฐานะเป็นผู้ช่วยหาเสียงของนายการกันสีนันนามสกุลคุ้ เนาะเหมือนรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยหนี้เกี่ยวกับบ้านแล้วก็รถยนต์ ทั้งประเทศนะไม่ใช่แค่อุบลนะฮะ ส่วนตัวเองจะพูดเรื่องสถานการณ์โลกที่น่าเป็นห่วงว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรกับสถานการณ์การเมืองในประเทศที่อยู่ไม่นิ่งก็ต้องแก้ปัญหาให้มันถูกจุดอะไรที่เป็นปัญหาของประเทศคือปัญหาของบ้านผมถ้าปล่อยไว้อย่างนี้จะแย่ อดีตนายกทักษิณนั้นเรียกร้องให้เลือกคุณการกลับมาเป็นนายกอบจ.เพราะว่าจะทำให้อุบลนั้นกลับมาอีกครั้ง
ไปมันไม่แพงหรอก
จะไปไหนกันไปซื้อน้ำท่อมเคหะมากินกัน
โดยจะมาฉลองตำแหน่งนายกอบจ. ให้นายการแล้วก็จะทวงคืนเก้าอี้สสอุบลราชธานีที่เสียไป
ไปโดยพละการเนี่ยมันนอนนอกห้องกันแล้ว
อุบลราชธานีเสียไปให้
นอนไก่โลกเพราะลูกมัน
จำชื่อพรรคไม่ได้แล้วนะฮะแต่เป็นพรรคของ นามสกุลหวังสุภกิจโกศลนะครับ ซึ่งเป็น เรื่องที่ต้องทวงคืนทั้งสส แล้วก็ต้องเอานายกอบจ.ทั้งจังหวัดเอาให้เป็นของเพื่อไทยให้หมด ฟังอดีตนายกทักษิณ
ฉลองตำแหน่งนายกอบจ.
และจะทำให้ความเป็นชาตินั้นไม่ล่มสลาย ไม่ใช่ชาวบ้าน แต่จะเห็นว่าส่วนตัวแล้วก็ยังพูดถึงให้ที่พรรคเพื่อไทยจะเห็นด้วยตั้งแต่ที่เคยอยู่กับอดีตกระทรวงกลาโหมที่มีการตั้งข้อสังเกตทั้งเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายผบ.เหล่าทัพ โดยเฉพาะการสกัดการปฏิวัติเนี่ยนะฮะเนื่องจากการสกัดการปฏิวัตินั้นตัวเองไม่เห็นด้วยเพราะว่าถ้าจะสกัดการปฏิวัตินั้นไม่เกี่ยวกับนักการเมืองเพราะว่านักการเมืองคือนักการเมืองเรื่องนี้เป็นความคิดริเริ่มของคนบางคนไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองจากพรรค ก็คือคุณประยุทธ์สิริพานิชน่าจะห่างหน้ากันนานตอนนี้น่าจะห่างกันเป็นครึ่งปีนะครับคุณผู้ชมครับตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยยังตกใจอยู่เลย เฮ้ยไปเสนอได้ยังไงอ่ะพอทราบข่าวยังตกใจอยู่จริงๆจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องแก้กฎหมายด้วยซ้ำแก้ระเบียบกลาโหมแค่นั้นแก้กฎหมายนี่ก็ทำงานคล่องตัวได้เยอะแล้วจริงๆแล้วเป็นคนที่เสนอเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ ด้านคุณแพทองธารเองก็ตกใจ ไม่ได้เข้ากระบวนการของพรรคก่อนเสนอเลยส่วนตัวยังไม่เห็นเนื้อหาด้วยซ้ำอยู่ๆไปออกร่างแล้วอ่ะ ทั้งที่ต้องเข้าสู่กระบวนการของพรรคกันก่อน แล้วก็สสคนหนึ่งก็ รับเรื่องนี้ไปก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ห่วงห่วงเยียวยา วันที่ 13 ธันวาคมนี้ตัวเองต้องไปบรรยายให้พรรคเพื่อไทย ฟังสถานการณ์โลก สถานการณ์ไทย สถานการณ์การเมือง ในฐานะที่เป็นผู้เก่าแก่ในวงการการเมืองไทยก็จะไป เป็นวิทยากรนะครับ ให้รุ่นน้องได้ฟังว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ฟังคุณทักษิณอีกช่วง
มันไม่เกี่ยวเลยผมจริงๆผมไม่ได้เห็นเนื้อหาเลยครับแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยก็ออกไปจ้างแล้วก็ไปพูดโดยที่พรรคยังไม่รู้เรื่อง วันที่10
ไม่รู้คำสั่งหรือว่า มันเป็นเรื่องที่หนูฝึกกี่เดือนลูก เดือนเดียวเป็นยังไงบ้างที่นี่เขาให้การต้อนรับดีไหม
ที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ
เอางี้ถ้าสมมติบอสอยากให้โหวตพนักงานในดวงใจ สี่คนนี้ที่ทำงานด้วยเนี่ยให้ใครดี
อุ้ย เลือกไม่ถูกเลยค่ะน่ารักหมดทุกคนเลยค่ะแต่ว่ามีคนหนึ่งอะค่ะหัวหน้าชอบคนเดียวเลยพี่ค่ะ
ดูเป็นที่ผมนี่ครับ บริษัทเราเติบโตนะ ครับครับครับเรียนจอยผมนิดนึง
เออ
น้าสาวเล่นไปประตูเล่นขวานั่นขวานี่
แต่ว่าน่ารักทุกคนเลยค่ะทุกคนดูแลหนูดีมากเลยค่ะ
โอเคโอเคโอเคบอสจะได้สบายใจนะ อ่ะ ทุกคน น่าจะพร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะพร้อมมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะ จัดออฟฟิศเราให้เป็นธีมปีใหม่เดี๋ยวนี้เราเตรียมพ็อปอะไรกันมาบ้าง
โอ้รอดได้ แค่ รอดได้7 คน
มา โอ้โห อ๋อมีสปริงมาด้วย บรรยากาศจะได้ครื้นเคว้งหน่อยคุณปองกูล สิ้นเปลือง คือพวกนี้ซื้อแต่ของสิ้นเปลืองของผมนี่คือเอาของที่ใช้แล้วมาเลย นี่ของนี่มา นี่ นี่ไงฮาโลวีน นี่ไงคุณ ตายแล้ว
เจตนา
ตายไปแล้วเหรอ
การ